เอาละท่านผู้ชมแต่ก่อนอื่นนะครับเราคงต้องเริ่มต้นกันที่กิจกรรมของกลุ่มทะลุฟ้าก่อนนะครับวันนี้เขายังคงจัดกิจกรรมกันอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้นับว่าเป็นวันที่หกแล้วมั้งฮะติดต่อกันเนี่ยนะฮะ วันนี้ก็นัดกันนะครับที่เดิมอนุสาวรีย์อ่าวันนี้ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
ครับ
เขานัดกันก่อนหน้านี้อันก่อนหน้านี้อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยวันนี้ขยับมาหน่อย บอกอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิตอนแรกหลายคนก็ใจหายวาบเหมือนกันว่ามาจุดนี้ทีไร
บอกเอาอีกแล้วใช่ไหม
เอาอีกแล้วมาจุดนี้ทีไรเผชิญหน้าทุกทีนะครับแต่ปรากฏวันนี้เขามาในรูปแบบของคาร์ม็อบฮะ
เออ ครับ อ๋อ
เขานัดกันคาร์ม็อบ
เปลี่ยนใหม่
แล้วก็จะเคลื่อนอ่าเขาจะเคลื่อนขบวนไปสามสถานทูตฮะที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับที่อเมริกาแล้วก็ที่จีนนะครับก็เป็นขบวนคาร์ม็อบกัน วันนี้ปรากฏว่านัดกันนะครับในช่วง สิบโมงเช้านะครับเช้านิดหนึ่งเพราะปกตินัดบ่าย สิบโมงสิบห้านาทีเนี่ยผู้ชุมนุมก็เริ่มที่จะทยอยกันมาแล้วทยอยกันมานะครับขณะที่ รถของทะลุฟ้าเองเนี่ยเข้ามาถึงรถเครื่องเสียงเนี่ยมาถึงประมาณสัก สิบโมงยี่สิบ นะครับก็มาจอดแล้วก็ปราศัยกัน คุณทรงพลสนธิรักษ์หรือว่ายาใจทะลุฟ้าเนี่ยครั้งนี้เป็นเหมือนแม่งานหลักในการปราศัยในการเชิญชวนในการเข้าร่วม เรียกว่าเข้าร่วมขบวนนะครับก็บอกว่าวันนี้จะไปสามสถานทูตนะครับสามสถานทูตก็คือมีสวิตเซอร์แลนด์ที่แรกเนี่ยที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยจะไปเรียกร้องเรื่องของการที่เจ้าที่ของไทยเนี่ยเจ้าที่รัฐเนี่ยใช้กำลังใช้ความรุนแรงสลายการชุมนุมซึ่งเป็นการขัดต่อสนธิสัญญาเจนีวาที่ไทยลงนามกับสวิตด้วยนะครับ ส่วนสถานทูตอเมริกาที่จะไปเนี่ยก็ไปร้องเรียนฮะเกี่ยวกับการจัดสรรวัคซีนไฟเซอร์ที่อเมริกาเขาบริจาคมาปรากฏว่าไทยมีการนำไปแจกจ่ายให้กับกำลังพลในกองทัพแทนที่จะเป็นบุคลากรด่านหน้า สถานทูตที่สามสถานทูตจีนจะไปร้องเรียนกรณีรัฐบาลไทยเนี่ยจัดหาซิโนแวคเข้ามานะครับซึ่งเป็นวัคซีนที่ ไม่สามารถที่จะ แก้ไขปัญหาหรือว่ารับมือกับโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าได้ก็จะไปสามที่ก็เคลื่อนขบวนกันนะครับตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงนัด สิบโมง สิบเอ็ดโมงเขาก็เคลื่อนขบวนก็นี่แหละฮะไปตามถนนนี่แหละครับจนไปถึงสถานทูตสวิตเซอร์แลนด์
ค่ะกิจกรรมคาร์ม็อบ
ไปถึงเนี่ยประมาณ สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้านาทีนะครับไปถึงเนี่ยก็ตำรวจนี่ก็รออยู่เลยฮะตำรวจก็รอตั้งมีอ่าเรียกว่าอะไรรั้วเหล็กวางอยู่
ก็
ครับ
หน้าสถานทูตนะครับ คุณทรงพลเนี่ยไปถึงก็ พูดนะครับแถลงข่าวบนรถเครื่องเสียงนี่นะครับบอกว่าก็วันนี้มายื่นหนังสือฮะเปิดโปงทรราช อยากให้ชาวต่างชาติเขารับรู้ถึงความรุนแรงที่เกิดขึ้นในบ้านเราแล้วก็เอารูปมาโชว์ให้ดูเลยฮะเอารูปมากางให้ดูนะครับว่าเจ้าที่เนี่ย ใช้ความรุนแรงกับคนเห็นต่าง ยิงแก๊สน้ำตายิงกระสุนยางนะครับโดยไม่จำเป็นนะครับวันนี้ก็เลยอยากมาตอกย้ำให้กับต่างประเทศโดยเฉพาะสวิตเซอร์แลนด์นะครับที่อย่างที่บอกว่าเขาเนี่ยก็มีการเซ็นสนธิสัญญาเราไปเซ็นสนธิสัญญากับเขาเจนีวานี่นะครับร่วมลงนามนะครับวันนี้ก็เลยมาร้องเรียนแล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจนะครับหลักกฎหมายว่ามันจะมาอ้างกฎหมายแบบนี้ไม่ได้เพราะสิ่งสำคัญคือหลักมนุษยธรรม ก็ส่งตัวแทนสามคน เข้าไป ยื่นหนังสือภายใน สถานเอกสถานเอกอัครราชทูตสวิตเซอร์แลนด์นะครับนี่ฮะ ให้สื่อดูแล้วก็เขาก็ขอตรวจนะครับเอกสารทั้งหมดแล้วก็เข้าไป ยื่น ไม่นานฮะก็เสร็จสิ้น นะครับเสร็จแล้วเนี่ยทั้งสามคนอ่านี่จังหวะที่เขาจะเข้าไป คือระหว่างที่เขาเข้าไปนี่นะครับรถเครื่องเสียงข้างนอกก็ ปราศัยไปเรื่อยๆ ปราศัยไปเรื่อยเสร็จแล้วสามคนก็ออกมาครับแล้วก็บอกว่าตัวแทนสถานทูตรับไว้แล้วนะครับขอให้เคลื่อนขบวนกันต่อเลยไปที่สถานทูตสหรัฐ นะฮะ ก็เคลื่อนขบวนไปสถานทูตสหรัฐ ถึงเนี่ยก็เที่ยงยี่สิบแปดนาทีก่อนกำหนดเพราะว่าเขากะว่าบ่ายโมงถึงสถานทูตสหรัฐก็เช่นเคยครับตำรวจก็รอกัน
โอ้โห นี่
นี่
ยืนรอเลย
ใช่แล้วดูเขามานี่นะ
ตั้งแถวรอเลย เออ
เอ ตรงนั้นวิทยุใช่ไหม
ใช่ ถนนวิทยุนะฮะ อันนี้ขบวนก็มาถึงนะครับ แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ก็ ตั้งแถวรออย่างที่เห็นนะ ท่ามกลางรั้วเหล็กที่ตั้งกันเอาไว้นะครับ
ครับ
มาถึงก็นี่แหละฮะ มีการขึงเป็นแผ่นผ้า นะบนรั้วหน้าสถานทูต แล้วก็มีข้อความเนี่ยนะฮะ เกี่ยวกับประเด็นการจัดหาวัคซีนไฟเซอร์ให้กับบุคลากรด่านหน้า ทีนี้พอมาถึงในส่วนของสถานทูตสหรัฐเนี่ย คุณทรงพลสนธิรักษ์หรือว่ายาใจก็บอกว่าที่ไทยยังไม่มีวัคซีนดีๆที่จะป้องกันและรับมือการระบาดจากโควิดเนี่ย แต่ปรากฏว่าพอได้วัคซีนไฟเซอร์ที่สหรัฐบริจาคมา รัฐบาลไทยที่มีพลเอกประยุทธ์เป็นผู้นำก็ไม่สามารถจัดสรรวัคซีนได้อย่างเป็นธรรมอีก มีการจับจองจาก วี ไอ พี ไม่สามารถจัดสรรได้ตรงตามความจำเป็นตามวัตถุประสงค์ที่สหรัฐเขาเอามาให้ วันนี้ก็เลยมาทวงถามนะฮะ มาทวงถาม เอ๊ะ มันยังไงกันแน่เนี่ย ก็ขอให้สหรัฐเนี่ยเข้ามาจับตาการบริหารจัดการหน่อยสิว่ารัฐบาลเขาจัดการวัคซีนไม่โปร่งใสไม่เป็นธรรมมากน้อยแค่ไหน ก็ต้องให้ต่างชาติเขารู้ เรานี่ต้องนอนรอความตายนะฮะ แย่งวัคซีนที่มีประสิทธิภาพอย่างกับขอทาน ทั้งที่เป็นสิทธิพื้นฐานที่รัฐเนี่ยต้องจัดการให้อำนวยความสะดวกให้ เพื่อให้ประชาชนเนี่ยกลับมาใช้ชีวิตอย่างเป็นปกติสุข จากนั้นนะครับ สักประมาณเที่ยงกว่าๆเนี่ย เที่ยงสี่สิบ ก็มีตัวแทนจากสถานทูตเนี่ยของสหรัฐออกมารับหนังสือนะครับ จากตัวแทนของกลุ่มทะลุฟ้า แล้วทางเยาวชนหญิงที่ไปวันนี้เนี่ยอ่ะคุณคุณกุลพัฒน์สังเกตนะท่านผู้ชมสังเกตนะมีพวงมาลัยดอกดาวเรืองเนี่ยนะฮะเอาไปให้ด้วยเนี่ยเหลืองๆเนี่ยเอ่อไปมอบให้กับตัวแทนจากสถานทูตด้วย
อืม อ๋อ
ก็รับมอบกันเรียบร้อยฮะรับมอบหนังสือรับมอบพวงมาลัยกันเรียบร้อย
ครับ
ก็เป็นการเสร็จสิ้นอันนี้ในส่วนของสถานทูตสหรัฐก็ไม่ได้มีเหตุการณ์ความวุ่นวายอะไรเกิดขึ้นเจ้าหน้าที่เขาก็ออกมารับด้วยความยินดี
ตามองในเรื่องนี้ด้วยนะครับผม
ครับ
ก็เสร็จสิ้นไปทีนี้จุดต่อไปฮะอีกจุดหนึ่งเขาก็ไปที่สถานทูตจีนใช่ไหมคุณคุณพัฒน์ว่าจุดหมายในวันนี้
อืม สถานทูตจีนเนี่ยนะครับ ก็ไปถึงประมาณสักบ่ายโมงสี่สิบนะครับ ก็จะไปร้องเรียนอย่างที่บอกครับว่าเรื่องของประเด็นวัคซีนที่รัฐบาลไทยสั่งวัคซีนซีโนแวคจากเอกชนจีน แล้วก็กลายเป็นวัคซีนที่ไม่สามารถที่จะต่อสู้กับเชื้อไวรัสโควิดเดลต้าได้นะครับ
อืม
ก็เลยอยากจะมายื่นหนังสือแสดงเจตจำนงนะครับ ไม่อยากให้จะสั่งซีโนแวคมาเพิ่มอีกนะฮะ ก็ปรากฏว่า พอไปถึงเนี่ยเขาก็ไปยื่นเจตจำนงหน้ารั้วสถานทูตจีนตรงรัชดานี่นะฮะ ก็มีผู้ชายคนหนึ่ง แต่งชุดสีดำออกมา แล้วบอกว่าตัวเองเนี่ย เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของสถานทูตจีน
อ่า
ขอนี่นี่ท่านนี้ท่านนี้ ขอถ่ายสำเนาบัตรประชาชนของคนที่มายื่นหน่อย นี่ ตอนแรกเนี่ยเขาก็เอ้า จะต้องใช้ด้วยเหรอ เอาไปทำอะไร แล้วคนที่มารับก็ไม่ได้เป็นเหมือนเจ้าหน้าที่สถานทูต
ครับ
แต่เขาบอกเขาเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับ คือคนที่ใส่เสื้อดำเนี่ยก็พยายามชี้แจงกับ ผู้ชุมนุมบอกว่าที่ต้องถ่ายไปเนี่ยมีความบริสุทธิ์ใจนะครับ ไม่มีเจตนาอื่นเลย แล้วก็จะไม่เอาข้อมูลไปทำให้เกิดความเสียหายด้วย แต่ต้องถ่ายไปมันเป็นระเบียบนะครับ ก็ให้ถ่ายกันต่อหน้าสื่อมวลชนต่อหน้านักข่าวนี่แหละที่กำลังไลฟ์สดกันอยู่ที่ถ่ายกันอยู่นี่แหละครับ ถ่ายเสร็จปั๊บเนี่ยคนนี้ไม่ได้รับนะ อีกคนมารับ คนมารับก็ใส่ชุดดำมารับหนังสือเหมือนกัน
อืม ครับ
นะฮะ มามารับหนังสือ แล้วทางของผู้ชุมนุมเนี่ยนะครับ ตัวแทนเนี่ยนะครับ ก็บอกว่าวันนี้รู้สึกผิดหวังนะ ที่สถานทูตจีนเนี่ยส่งฝ่ายรักษาความปลอดภัยมารับหนังสือนะหวังว่าหนังสือที่ยื่นวันนี้เนี่ยจะไปถึงสถานเออจะไปถึงเอกอัครราชทูตจีน
อืม
และก็มีการตอบ
ครับ
เพราะว่าไทยเดือดร้อนจากการต้องฉีดซิโนแวค นะทั้งที่รัฐบาลจีนเองเนี่ยก็บอกยอมรับว่าคุณภาพเนี่ยไม่โอเคนะครับ
อืม
แต่รัฐบาลไทยยังคงสั่งซื้ออีกนะครับ วันนี้ก็ สิ้นสุดตรงนี้นะครับ ก็สิ้นสุดแล้วก็มีการแยกสลายกันไป ครบกิจกรรมสามจุดไม่มีเหตุรุนแรงเกิดขึ้นวันนี้ครับ
ครับ แต่ก็อาจจะมีนิดนึงตรงที่ว่าเขาก็เซ็งๆนิดนึงว่าเออตอนไปสถานทูตสหรัฐนี่มีตัวแทนออกมารับเรียบร้อย แต่ว่าในส่วนของพอไปสถานทูตจีนนะครับก็เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่อยู่ก็เป็นคนออกมารับ
เออ
เอ่อก็คงจะเป็นความกังวลของมวลชนว่าเอ๊ะหนังสือมันจะไปถึงมือจริงๆหรือเปล่านะครับแต่ก็
ใช่ เขาก็กลัวไม่ถึงนะ
เออแต่ภาพรวมก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็สามสถานทูตสามประเด็นต่างกันใช่ไหมเรื่องการใช้กำลังเรื่องของวัคซีนไฟเซอร์เรื่องของซิโนแวค
อืม อืม
คุณคุณวาลีแสดงความเห็นมาคุณกุลพัฒน์บอกนี่น้องๆไปจุดไหนก็มีตำรวจตั้งแถวกองเกียรติยศรอเท่มาก
ครับ เออ
<chuckles>
แล้ว ผมจะบอกว่ามีช่วงหนึ่ง มีช่วงหนึ่งที่ ที่น้องๆเนี่ยเขามาจากรัชดานะฮะมาจากรัชดาวิ่งตรงมาเรื่อยปรากฏมีช่วงหนึ่งตำรวจมานำขบวนด้วยนะ
ครับ <chuckles> โอ้โฮ นี่ยิ่งใหญ่มากเลยนะ
เออ ผมนั่งดูไลฟ์อยู่เนี่ย
<chuckles>
ตำรวจมานำขบวนให้ด้วยนะฮะ
ครับ เออ
เออ กลัวน้องๆเขาไปผิดทิศทางหรือเปล่า
ครับ
แล้ว แล้ววันนี้เขาไปเนี่ยเขาไปแบบไม่แบบดูไม่เครียดอ่ะเขาไปสนุกสนานเขาก็เปิดเพลงขับกันไปเรื่อย แล้วช่วงจังหวะหนึ่งเนี่ย
อืม
ตอนช่วงระหว่างสถานทูตอเมริกาจะมาที่สถานทูต อ่าจีนเนี่ย
จีน อืม
เขาพักกินข้าวกัน พักกินข้าวเนี่ยเขาเปิดเพลงฮะ
ครับ
แล้วก็เต้นกันเซิ้งกันหน้าสถานทูตเลยนะ
ครับ
นี่ อันนี้เป็น
อานี่ ที่เกิดขึ้น
ที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับทะลุฟ้า แต่ท่านผู้ชมฮะ แต่ที่ดินแดงก็ยังต้องรายงานสักนิดนึง เพราะว่า
ครับ
มากันตามนัดอีกแล้วนะฮะ กลุ่มผู้ชุมนุมที่ ชื่นชอบการเผชิญหน้าว่าอย่างนั้นเถอะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นกลุ่มไหนนะ
ครับ
ผมไม่รู้แล้วเขามากันทุกวันนะครับที่ดินแดงก็
เรียกว่าอะไรนะ
ฮะ
ต้อง ต้องการแสดงออกผ่านการกระทำ
เออ
เออ ต้องการแสดงออกผ่านการกระทำ
เออ
เอาอย่างงี้ดีกว่า
ไม่เน้นปลาใส
จะได้รู้ เออ ไม่เน้นปราศรัย เออ
ใช่ วันนี้ก็มากันฮะ
ครับ
มากันนะครับ ตอนประมาณสักสี่โมงกว่าๆ สี่โมงครึ่งนะครับ ก็มากันด้วยรถจักรยานยนต์เหมือนเคยนะครับ มีธงช่งธงชาติเหมือนเคยนะครับ ก็มาเจอกันกับทางเจ้าที่คฝ.นะครับ คฝ.เนี่ย วันนี้เนี่ยเขาก็ออกมาจากแนวตู้คอนเทนเนอร์เลยนะ วันนี้เนี่ยเขาวางตู้คอนเทนเนอร์อีกแบบหนึ่งคุณเอกพัฒน์เขาวางขวาง
อืม ครับ
ปกติเขาวางขวาง วันนี้เขามีแนวตรงแล้วมันเปิดตู้แล้วเดินทะลุตู้ออกมาเลยฮะวันนี้ เขาเดินผ่านตู้ออกมาเลยนะ
อ๋อ
เออ ปกติแล้วเห็นเขาอ้อมขึ้นสะพานข้างบนบ้าง
ครับ
มาจากข้างหลังบ้าง วันนี้เขาเดินออกจากหน้าตู้มาเลยฮะ แล้วก็ค่อยๆกดดันนะ ผู้ชุมนุมเนี่ยไล่ออกไปนะฮะ ก็ไล่ผู้ชุมนุมออกไปเรื่อยๆ อีกส่วนหนึ่งคฝ.มาจากอนุสาวรีย์ชัยด้วยนะครับ ไปต้อนมาจากด้านหลังว่าอย่างนั้น ผู้ชุมนุมเนี่ยก็แตกฮือกันไปนะฮะ ไปทางแฟลตดินแดง
ครับ
ซึ่งณวันนี้นะฮะ ยังมีการยิงแก๊สน้ำตากันอยู่ทางแฟลตดินแดง จุดเดิมฮะ
อืม
ซึ่งเป็นทุกวัน อืม
ครับ อา ส่วนนี้เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าก็เช่นเคยครับ เราจะรายงานนะให้ทราบเป็นระยะนะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายก็จะ ถ้ามีอะไรเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีนึง ทีนี้ติดไว้นิดนึงครับ
อืม
เป็นประเด็นที่เกิดขึ้นจากบริเวณแยกดินแดงเหมือนกัน ถ้าจำกันได้ สิบ สิงหาคมที่ผ่านมาที่มีการชุมนุมกัน และปรากฏว่ามีป้อมตำรวจนะครับ มีป้อมตำรวจจราจรที่ดินแดงเนี่ยเขาถูกวางเพลิงนะฮะ แล้วก็ไฟไหม้ไป
อืม
ปรากฏวันนี้ที่บชน.นะครับ พลตำรวจตรีปิยะ ต๊ะวิชัยเนี่ย รองผบชน.แล้วก็เป็นโฆษกบชน.ด้วยบอกว่าวันนี้ทางนครบาลเขาจับกุมตัวนายประวิตรนะฮะ นายประวิตรนะ ผมอ่านชื่อไม่ผิดนะ นายประวิตรอายุ สิบเก้า ปีนะครับ เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับนี่แหละ คดีวางเพลิงป้อมตำรวจนี่นะฮะ หลังจากที่สืบทราบนะครับว่านายประวิตรได้เป็นคนที่ก่อเหตุก็เลยรวบรวมพยานหลักฐาน แล้วก็ขอ หมายศาลนะครับก็มาจับกุมตัวนะที่ร้านแอร์แห่งหนึ่งนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการจากการสอบสวนนายประวิตรก็บอกสารภาพว่าเป็นคนลงมือจุดไฟเผาจริงๆโดยก่อนหน้านี้เนี่ยเคยเป็นเด็กอาชีวะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับทำงานเป็นช่างแอร์อยู่ที่จังหวัดเอ่อที่จังหวัดสมุทรปราการเบื้องต้นทางตำรวจก็ตั้งข้อหาครับร่วมกันวางเพลิงเผาทรัพย์นะร่วมกันมั่วสุมตั้งแต่สิบคนขึ้นไปใช้กำลังประทุษร้ายนะครับ
อืม
หรือว่ากระทำอย่างหนึ่งอย่างใดให้เกิดเหตุวุ่นวายแก่บ้านเมืองแล้วก็ส่งตัวดำเนินคดีต่อไป อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าในส่วนนี้นะฮะทางตำรวจเขาก็จับกุมไว้
อืม ครับ ขณะเดียวกันเนี่ยท่านผู้ชมครับอย่างที่เราเคยนำเสนอนะครับว่า ในการเข้า กระชับพื้นที่ในการเผชิญหน้ากันระหว่างผู้ชุมนุม กับเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับก็มีคนที่เขาไม่ได้ร่วมกิจกรรมด้วยเนี่ยเขาก็มีความเดือดร้อนนะครับ
อืม
อย่างล่าสุดวันนี้เนี่ยคุณหมอโรงพยาบาลรามาคุณหมอสุรเวชน้ำหอมเป็นศัลยแพทย์เชี่ยวชาญโรงพยาบาลรามา โพสต์ผ่าน Facebook นะครับถึงช่วงการชุมนุมที่ผ่านมานะครับคุณหมอบอกว่าการชุมนุมที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะในพื้นที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย มีความรุนแรงทุกท่านก็คงได้เห็นภาพกันแล้วจากการรายงานข่าวแต่หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าโรงแรมบางแห่งโดยรอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ยถูกใช้เป็น hospitel นะฮะช่วยเหลือคนที่ติดโควิดเอามาอยู่ที่นี่ นะครับแล้วก็โรงพยาบาลที่เตียงเต็มก็จะย้ายมาอยู่ที่นี่มีคนไข้ที่รักษาจนหายกลับไปใช้ชีวิตแล้วหลายพันคน ทีมแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ของรามาเนี่ยปฏิบัติหน้าที่อย่างเหนื่อยยากมาตลอด เวรที่ hospital เนี่ย hospitel เนี่ยจะต้องทำงานผลัดกันละสิบสองชั่วโมง ด้วยที่คนไข้เนี่ยมีจำนวนมากและเจ้าหน้าที่จำกัด ทำให้เจ้าหน้าที่ในแต่ละผลัดทำงานกันแบบไม่ได้หยุดพักเลยพอครบสิบสองชั่วโมงเนี่ยเหนื่อยล้ามาก แต่พอมีการชุมนุมมีความรุนแรงเกิดขึ้นในพื้นที่อนุสาวรีย์ชัยทำให้ทีมแพทย์พยาบาลเนี่ยผลัดเปลี่ยนเวรกันไม่ได้ ก็คือเขาบอกเขาจะเดินทางออกจาก hospitel ก็ไม่ได้ อยู่จากบ้านจะเข้ามา
อืม
hospitel ก็มาไม่ได้ ก็ทำจำเป็นทำให้เจ้าที่เนี่ยต้องอยู่เวรกันแบบต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะไม่สามารถทิ้งคนไข้ไปไหนได้
ครับ
ทำงานเนี่ยก็ต้องเสี่ยงด้วยตัวเองอยู่แล้วเพราะต้องรักษาคนไข้ติดโควิด และต้องเสี่ยงจากความไม่แน่นอนในการเดินทางอีกทำให้บุคลากรหลายคนเขามีความกังวลในการทำงานอย่างมาก ดังนั้นนะฮะคุณหมอบอกว่าถ้าทุกฝ่าย หาทางออกที่ปราศจากความรุนแรงได้นี่นะครับก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดี คนไข้ที่ติดเชื้อโควิดทุกคนที่รักษาอยู่และต้องการเตียง hospitel ก็ล้วนแต่เป็นญาติพี่น้องของใครสักคน ไม่ว่าจะเป็นผู้มาชุมนุมหรือเจ้าหน้าที่ที่มาปฏิบัติงานหรือแม้แต่ผู้ที่สร้างความรุนแรงก็ตามขอความเห็นใจจากทุกฝ่ายช่วยพิจารณาเรื่องความปลอดภัยในการทำงานและดูแลคนไข้โควิดด้วยนะครับ
ครับ
นี่ฮะ
ครับอืม
อืม
จริงๆประเด็นนี้ก็น่าเห็นใจทางแพทย์พยาบาลที่อยู่บริเวณตรงนั้นนะไอ้ไอ้ต้องคุยนะครับเพราะว่าโอเคด้านหนึ่งสิทธิในการแสดงออกสิทธิในการเรียกร้องนะครับตามกฎหมายเนี่ยท่านทำได้ นะเช่นเดียวกันในส่วนของเจ้าหน้าที่เขาก็มีหน้าที่ที่ต้องออกมาตามหน้าที่ของเขาแต่ตรงนี้มันก็ต้องมาคุยกันว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ย มันมีผลกระทบมากน้อยขนาดไหนโดยเฉพาะในส่วนของแพทย์พยาบาลซึ่งตอนนี้เขาก็ทำงานหนักเขาเป็นด่านหน้าเนี่ยเออมันก็ต้องมาหาหารือกันนะมาคุยกันประเด็นตรงนี้จะทำยังไงให้ความเดือดร้อนต่อคนรอบข้างเนี่ยมันไม่กระทบมากจนเขาไม่สามารถที่จะจัดการอะไรได้อย่างเคสเคสแบบนี้ก็น่าเห็นใจทางคุณหมอเหมือนกันอันนี้ก็เป็นประเด็นที่เราต้องคุยนะแม้ว่าในส่วนของการชุมนุมอย่างที่บอกเออมันจะเป็นสิทธิ์ที่ทำได้แต่
อืม อืม ใช่ๆ
บางมุมเราต้องคำนึงถึงประเด็นนี้เหมือนกัน
ครับคุณเอกพัฒน์มีมีรายงานล่าสุดเข้ามานะครับ
นะฮะ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาที่แฟลตดินแดงเนี่ย
ครับ
คฝเนี่ยยิงกระสุนยางเข้าไปนะฮะ แล้วไปโดนเด็กผู้หญิงอายุ สิบหก ฮะ
โอ้
ไปโดนเด็กผู้หญิงอายุ สิบหก ซึ่งนั่งอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็รายงานเนี่ยบอกว่าไม่เกี่ยวกับการชุมนุมนะฮะ
ครับ
คือแฟลตดินแดงนี่คนอยู่เยอะ
อืม
นะครับคนอยู่เยอะมาก
ครับ
แล้วก็บางทีเจ้าที่ก็จะแบบเลียบเคียงส่องไฟเข้าไปบ้าง เอ่อ มีการส่องเล็งเข้าไปบ้าง แต่นี่เป็นเหตุการณ์ที่รายงานล่าสุดเข้ามาบอกว่ามีเด็กอายุ สิบหก ถูกกระสุนยางด้วยนะ
ครับ
อืม
อ่ะยังอยู่ที่ประเด็นม็อบนะฮะนิดหนึ่งเมื่อวานจำได้ไหมคุณกุลพัฒน์คุณณัฐวุฒิเขาเสนอใน Facebook บอกไอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่แถวดินแดงและปรากฏมีน้องสิบห้าปีโดนกระสุนจริงเนี่ยแล้วคุณณัฐวุฒิก็บอกใบ้ใช่ไหมเมื่อวานบอกเนี่ยเหตุการณ์ที่ดินแดงมันมีอย่างนั้นตัวนี้มีตัวย่อคอควายรอเรือปอปลาอะไรของคุณณัฐวุฒิบอกว่าคนที่ยิงเนี่ยมีอักษรย่ออยู่นะครับมีอักษรย่ออยู่แต่ว่าก็เหมือนชี้ทางบอกอ่ะนครบาลก็ลองไปสอบสวนดูแล้วกันดินแดงลองไปสอบสวนดูแล้วกันปรากฏวันนี้ฮะมีรายงานบอกทางตำรวจนครบาลเนี่ยเตรียมจะเรียกคุณณัฐวุฒิ
อืม อืม
ใสยเกื้อเนี่ยนะฮะมาให้ข้อมูล หลังจากที่โพสต์ข้อมูลผ่านทาง Facebook เมื่อวานนี้ก็เป็นข้อมูลที่เรานำมาเล่าเมื่อวานนี้แหละฮะทีนี้ปรากฏพอข่าวนี้เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาล่าสุดคุณณัฐวุฒิเองก็ได้ทวิตข้อความบอกยินดีฮะพร้อมจะให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลตามเบาะแสที่ได้โพสต์ไปก่อนหน้านี้แล้วบอกว่าถ้าตำรวจตามเบาะแสที่ผมโพสต์คงจะเข้าถึงความจริงได้แต่มีข่าวเรียกไปให้ข้อมูลก็พร้อมนะก็พร้อมรู้มาอย่างไรก็จะเล่าไปอย่างนั้นและจะขอคุยเรื่องปฏิบัติการของตำรวจด้วย
อืม อืม
รัฐเนี่ยต้องหยุดความรุนแรงหยุดทำเกินกว่าเหตุตีเด็กยิงเด็กเนี่ยไม่ใช่คำตอบคนหนุ่มสาวเขาสู้เพื่ออนาคตเพราะพวกเขาคืออนาคต นี่ก็เป็นทวิตที่คุณณัฐวุฒิเนี่ยก็ตอบไปบอกยินดีครับเดี๋ยวจะไปถ้าทางตำรวจต้องการจะให้ไปพูดให้ไปให้ข้อมูลก็พร้อมจะไป
อืม
ในส่วนนี้
คือ น่าแปลกใจมากคุณเอกพัฒน์ที่
ครับ
คุณณัฐวุฒิรู้รายละเอียดถึงขนาดชื่อย่อ แสดงว่ารู้ชื่อเต็มอ่ะ
ครับ
เออ แต่แกย่อให้รู้เฉยๆ แต่ตำรวจไม่รู้อ่ะ
ครับ
ตำรวจต้องเชิญคุณณัฐวุฒิไปให้ข้อมูลอ่ะ
เออ และที่สำคัญคือรู้ว่าใครทำอะไรด้วยนะ นอกจากชื่อย่อแล้วรู้ด้วยว่าใครคนนั้นทำอะไร ยิงตรงไหน อะไรยังไง
พกปืนสั้นปืนยาวแกรู้อ่ะ
เออ
แต่ว่าตำรวจไม่รู้เนี่ยมันยังไง
ครับ เออ หรือตำรวจแกล้งไม่รู้หรือเปล่าก็ไม่รู้ อะ แต่ก็ดีครับ ให้คุณณัฐวุฒิไปช่วยให้ข้อมูล ก็น่าจะเป็นอีกทางหนึ่ง เพราะมันก็จะเป็นข้อกังวลไง
อืม
หลายฝ่ายบอกตำรวจทำสำนวนกันเอง ฟ้องกันเองเนี่ย มันจะยังไง มันจะแปลก ๆ หรือเปล่า
เออ
เออ ก็ให้คุณณัฐวุฒิไปให้ข้อมูล
เหมือนเราไปไปไปแจ้งตำรวจให้จับตำรวจ ใช่ไหม
<chuckles>
ใช่ไหม
ครับ
เออดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ